สวัสดีครับกลับสู่ NerdPod กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่ทางผมคุณด้าและคุณอ้ำจะมาพูดกันเนี่ย เรื่องอะไรครับคุณอ้ำ
วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดในเชิงของไอเดียทางจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมหมู่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณคุณชูโด
<laughs> โอเค วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ Revisit The Matrix ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Cult Phenomenal ทำไมต้องเรียกว่า Cult Phenomenal เพราะว่ามันเป็นหนังค่อนข้างจะทุนต่ำเล็กๆ แล้วก็เป็นหนังที่พูดได้เลยว่าแอบอินดี้หน่อยๆ เป็นหนังที่ไม่ได้มีคนคาดหวังกับมันเยอะ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่ามันเป็น Phenomenal จริงๆนะครับ
อือฮึ
กลายเป็นที่ชื่นชอบตั้งแต่ตอนที่ฉายในโรง
ครับ
รวมถึงการมาเป็นเทป ซีดี ก็ถูกเช่าไปเช่ามาโอ้โหกลายเป็นแบบสร้างกระแสไปทั่วโลก
อืม ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาจาก The Matrix เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของภาพยนตร์เดียว
ครับ
แต่ยังเป็นเรื่องของการแต่งตัว
ครับ
ชุดหนังใส่แว่นดำ ตอนนั้นนี่คืออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ
อืม
Matrix นี่ค่อนข้าง in trend มาก
ครับ
เรื่องราวเนี่ยเดี๋ยวผม recap ให้สั้นๆนะฮะหลายคนเนี่ยไม่เคยดู
ครับ
The Matrix เลย เพราะว่าภาพยนตร์เก่ามาก
อืม ไม่เก่าหรอกเอาจริง
ไม่ไม่เก่าหนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยถือว่าเก่าเอาภาคแรกภาคเดียว
ๆอ่า
แล้วก็ภาคที่สองเนี่ยมาปี สองพัน
สองพันสองแถวๆนั้นแถวๆนั้นแหละครับ
สองกับสองพันสามแต่ละคดีอ่าค่อนข้างเก่าแล้วก็ไม่ถูกพูดถึงแล้วในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ถ้าใครนึกถึงจอห์นวิกเนี่ย เอ้ย ถ้าใครนึกถึงคีอานู รีฟส์นึกถึงจอห์นวิกซะมากกว่า
ไม่ได้นึกถึงจอห์นวิกแล้วถึงคีอานู รีฟส์อะไรอย่างนี้ก็อ่า
เออ แต่สมัยผมเนี่ยใครนึกถึงคีอานู รีฟส์นึกถึงสปีด
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับนำแสดงโดย Keanu Reeves ลอเรนซ์ฟิชเบิร์นนะฮะ หรือว่าคุณลอเรนซ์ปลาเผานั่นเองนะฮะ แล้ว
เพื่อ
ลอเรนซ์ฟิชเบิร์นนะแครีแอนมอสนะฮะแล้วก็ฮิวโก้วิวิงเรื่องราวฮะของ
ครับ
Matrix เนี่ย เริ่มต้นจากแฮกเกอร์ที่มีฉายาว่านีโอนะฮะ ที่อยู่ดีๆเนี่ยกำลังสับสนอลหม่านกับไอเดียของตัวเองว่า เอ๊ะทำไมกูมีอาการแยกฝันกับตื่นไม่ออกวะ หรือว่ามีอาการเหมือนกับสงสัยไอเดียที่ว่าอะไรคือ The Matrix อยู่ดีๆก็สงสัยเหมือนอารมณ์เหมือนแบบท่องเน็ตสักพักหนึ่งก็ไปเจอแฮกเกอร์ชื่อดังชื่อ
อืม
Trinity แฮกเกอร์ชื่อ Morpheus แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเป็นอะไรยังไงแล้ว
อืม
The Matrix คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีอ่านีโอเนี่ยก็ได้ถูกติดต่อเข้ามาจากทาง Morpheus เพื่อให้ไป
ครับ
discover เรื่องราวของ Matrix มากขึ้น
อืม
แล้วยิ่งเข้าไปลึกมากขึ้นก็โดนตามล่า พอรู้ว่า
อืม
Matrix คืออะไร ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้ก็เฉลยได้เลยเพราะหนังหลายปีแล้วนะฮะ
อ่าอ่าพูด ได้อ่า
The Matrix คือระบบควบคุม control ให้มนุษย์เนี่ยถูกจองจำอยู่ในโลกที่เสมือนจริง
อืม
โดยการเหมือนกับเอามนุษย์เข้าไปแช่ในของเหลว
อืม
แล้วก็ถ่ายพลังงานไฟฟ้าเข้าไป
อืม
คืออย่างเงี้ย concept ถ้าเป็นพูดในเชิงวิทยาศาสตร์เลยนะ คือทุกสิ่งที่เรามองเห็นสัมผัส
อืม
รับรู้มีได้กลิ่นรับรสอย่างเงี้ย มันเกิดจากการที่สมองเนี่ยมันแลกเปลี่ยนสารเคมี หรือแลกเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าบางอย่าง เพื่อที่จะประมวลผลออกมากลายเป็นสิ่งที่เรามองเห็นหรือสัมผัสหรือจับหรือได้ รู้สึกต่างๆ Matrix เล่นกับคอนเซปต์นี้โดยการที่ว่าแทนที่เราจะไปสัมผัสมันจริงๆนะฮะก็ใช้วิธีการเสียบปลั๊กเข้าไปที่หลังหัวแล้วก็ดาวน์โหลดตัวเองเข้าไปในโลกเสมือนจริง
อืม ครับ
ซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยทำเอาไว้เพื่อเอาไฟฟ้าเอาพลังงานความร้อนจากร่างกายเราซึ่งความร้อนของร่างกายเราคืออยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสสามารถที่จะ
ครับ
generate พลังงานได้
อืมแต่ถ้าเกิดเกินสามเจ็ดจุดห้านี่คือคุณอาจเข้าข่ายโควิดนะฮะ
คล้ายๆกับแบต เป็นป่วยแต่คุณก็สามารถที่จะ generate พลังงานได้ในรูปแบบของดูราเซลนะก็มีการ tie-in เล็กน้อยในหนังนะฮะ
เออ
ดูราเซลตอนนี้ดูราเซลไม่รู้ไปไหนแล้วนะเมืองไทยไม่มีแล้ว
ดูลาเซลเป็นบอกบอกไว้หน่อยเป็นยี่ห้อถ่าน
The Matrix นะฮะได้ตั้งคำถามกับหลายๆเรื่องนะฮะ
ครับ
สองพี่น้องวาโชสกี้เนี่ยเป็นแก๊งที่พูดได้เลยว่าเป็นบ้าเมะ
อ่า
บ้าหนังกำลังภายในนะฮะแล้วก็เป็นหนังที่แจ้งเกิดผู้กำกับคิวบูมือทองของช่วงปี
ครับ
สองพัน
ครับ
นั่นก็คือหยวนบูปิง
อ่าหยวนบูปิง
อ่าซึ่งคนจะงงๆเอ๊ะหยวนบูปิงเป็นใครวะ
ใช่
หยวนบูปิงเคยกำกับหนังฮ่องกงกำลังภายในแอคชั่นหลายเรื่อง
เอางี้บอกกับคิวบูดีกว่า
กำกับคิวบูกำกับหนังด้วยเคยกำกับหนังด้วย
อ่าอาจจะเคยด้วยแหละอืม
แล้วก็เป็นอาจารย์คนเก่งเลยของแจ็คกี้ชานหรือว่าเฉินหลง
ครับ
คือหยวนบูปิงเนี่ยเป็นเหมือนกับพ่อในตำนานวงการหนังฮ่องกง
คือหนังกำลังภายในหรือหนังอะไรที่มันต้องคิวบูแอคชั่นสตันแมนอะไรอย่างเงี้ยหยวนวูปิงจะเป็นเหมือนกับปรมาจารย์ของเขาอะในวงการนั้นนะฮะ
แอคชั่นแอคชั่นหน่อย เหมาหมดส่วนใหญ่ ก็วอชอสกี้ก็ไปดึงหยวนยูปิงมาทำแอคชั่นอ่าให้ The Matrix
ซีนดีไซน์อย่างงี้
ซึ่งก็แบบโอ้โห
เฟี้ยวฟ้าวเนาะ
รู้สึกหยวนวูปิงนี่ช่วงนั้นรู้สึกว่าผมจำได้ว่าฮอตมาก The Matrix นะฮะ
ครับ
explore หรือว่าสำรวจลงไปในไอเดียที่ว่าอะไรคือความเป็นจริง
ครับ
อ่าคือมันทำให้เราเกิดการตั้งคำถามหลายๆอย่างในการใช้ชีวิตของเรา
ครับ
เรื่องของจุดประสงค์ในการมีชีวิตอยู่
อือฮึ
หรือเรื่องของความจริงความฝันเชื่อไหมว่ามันมีคนเนี่ยเชื่อตามหนังเนี่ยจนกระทั่งเกิดเป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือว่าตอนนี้เรากำลังนอนอยู่
ครับ อือฮึ อืมก็เป็นไปได
อ่าเราถูกเราถูกควบคุมอยู่ถ้าคุณแยกความฝันกับความจริงไม่ออกเนี่ยเพราะว่า
้ อืม
โดยคอนเซปต์ของ Matrix เนี่ยฝันอ่ะเดี๋ยวนะคุณเช็คตัวเองก่อนละ
เช็คตัวเองเลย
คุณตื่นหรือยัง
เออเฮ้ยมีมีปลั๊กเปล่าวะข้างหลังเนี่ย
เออ
อ่ะโอเคต่อ
นะฮะ The Matrix เนี่ยคือผมจำได้ว่าเกือบจะเป็นศาสนาไปเลยคือมีคนแบบเออมีคนไปแบบ
Religion
explore มันเยอะแยะมากมายมันหนังมันมีอิทธิพลกับคนเยอะมาก
เออ ใช่
แล้วทำให้เกิดการตั้งคำถามกันเยอะมากเช่นแบบเฮ้ยตกลงอะไรคือความจริงอะไรความฝัน
อือฮึ
นีโอเนี่ยอยู่ในโลกเสมือนจริงมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับพอจบภาคแรกไปเนี่ยก็เลยทำให้เราได้รู้ว่านีโอเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วเนี่ย
อือฮึ อืม
ยังสามารถที่จะบิดระบบยืดหยุ่นปรับทุกอย่างแล้วมองเห็นทุกอย่างเป็นโค้ดคือเอาง่ายๆว่าคือเหนือกว่าระบบไปแล้ว
อืม อืม
อ่าแล้วเราก็เหมือนกับได้ explore ในแง่มุมของศาสนาด้วยในในในภาพยนตร์เรื่องนี้คุณได้คิดว่าไงครับ
อืม เอาจริงๆตอนนั้นอาจจะยังเป็นความดูหนังที่ยังไม่ได้ถอดประเด็นถอดสาระเท่าไหร่คือตอนนั้นดูด้วยความสนุกดูความแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็สนุกมากๆเลยในเชิงฉากแอคชั่นเนาะฉากในตำนานที่หลายๆคนนึกถึงก็คือ Bullet Time ก็คือมันจะมีฉากหลบกระสุนในตำนานที่แบบ ซี จี ที่แบบโอ้โห โคตรเท่เลยนะแล้วมันแบบนึกออกไหมอารมณ์แบบหลบฉากหลบแล้วแบบมีความปลิวไสวของเสื้อโค้ทใช่ไหมเขาเรียกว่าเสื้อโค้ทเนาะอะไรทำนองนั้นนะฮะแล้วก็มีฉากแอคชั่นมันๆฉากโอ้โหล็อบบี้ที่ถือว่าเป็นอะไรในตำนานมาก
จะบอกเลยว่า The Matrix เนี่ยก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่
อืม ครับ
inspire ให้กับภาพยนตร์ช่วงหลังๆเนี่ย
ใช่
ทำ slow motion ทำ bullet time มันเยอะ
อุ้ย
โอ้โห แล้วถึงขั้นว่าทำมีเกมเกมหนึ่งนะฮะที่ผมติดงอมแงมมากก็คือ
อืม อืม
Max Payne นะฮะ
ใช่
เอา bullet time มาใช้ทำเกมเป็นเขาเรียกว่า Max Payne เป็นเรื่องราวที่ตอนนี้มันเป็นหนังด้วยอยู่รอบหนึ่งนำแสดงโดย
เคยทำเป็นหนัง
Mark Wahlberg แต่หนังค่อนข้างจะ
ใช่
fail นิดนึงแต่แต่ผมผมมาย้อนดูอีกทีนะ
เออ
Max Payne อ่ะ
เออ
ผมรู้สึกว่าพอด้วยความที่ผมเป็นแฟนเกมด้วย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันก็โอเคนะหมายถึงว่ามัน
อืม
capture หรือมันมันจับ
ความเป็นเกมมา
ใช่ผมมันรู้สึกที่หลังแต่ตอนดูครั้งแรกผมไม่ชอบคุณชอบไหม
อือฮึ อือฮึ โอ้ไม่ชอบเลย
จริงเหรอ
ไม่ชอบเลยผมว่าเกมเท่กว่าเยอะ
คุณเล่นเกมมาใช่ไหม
แล้วก็เล่นดิโอ้ผมก็เล่นจนจบอ่ะ
เออ กลับมา The Matrix ต่อพอหลังจากความสำเร็จแบบเงียบๆของ The Matrix
อือฮึ มันถามว่ามันสำเร็จแบบเงียบๆไหมมันก็พิสูจน์จากรายได้ร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญสหรัฐในอเมริกาก็ก็ใช้ได้นะจากทุนสร้างหกสิบสามล้านนะก็ถือว่ากำไรในระดับหนึ่งเลยนะก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีแนวคิดที่สร้างภาคสองขึ้นมา
มันยังไม่ถึงสองร้อยอ่ะ Warner Brothers เนี่ยทำภาคต่อ แล้วการทำภาคต่อของ Warner Brothers เนี่ยไม่ได้คิดแค่จบภาคเดียวต่อไปถึงภาคสามก็คือเป็นปี
อืม ใช่
สองพันสอง สองพันสาม แล้วตอนนั้น Warner Brothers นี่คือโปรโมทหนักมากคุณโปรโมทหนักแบบ
อืม อืม ก็เป็นหนังแบบเอาจริงๆก็เหมือนกับเป็นหลักชัยสำคัญสำหรับเขาในช่วงเวลานั้นนะ
ใช่ คือเอางี้ผมจำได้ว่าสมัยนั้นน่ะผมนั่งรถเมล์ไปกลับบ้าน
เออ อ่าฮะ
ทุกอย่างแม่ง green หมด
ใช่
แม่งเป็นดิจิตอลวิ่งดาวเออไออะไรนะฝนดิจิตอลอ่ะไอตัวเลขไอตัว
ฝน ฝนตัวเลขดิจิตอลใช่ถูกต้อง
อ่าตัวดิจิตอลลงมาข้างล่างนั่นก็คือ innovation ของ The Matrix เหมือนกัน
อือฮึ
The Matrix เนี่ยมัน impact กับหลายๆเรื่องทั้งเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก
อือฮึ
ทั้งเรื่องของ ซี จี ทั้งเรื่องของอ่าเขาเรียกไอเดียของแอคชั่นต่างๆโหมันแบบกระพือกระแสเนี่ยไปยาวเลย
อือฮึ อือฮึ
แล้วพอตอนที่ The Matrix มาปี สองพันสอง ก็คือ The Matrix Reloaded แล้วก็ The Matrix ภาคสุดท้ายคือ The Matrix Revolution ปี สองพันสาม
ครับ
ห่างกันปีเดียว ถูกไหมฮะ แล้ว โอ้โห The Warner Brothers นี่เขียนเลยว่าแบบ The Year of the Matrix คือแบบว่าเป็นปีของ The Matrix จริงๆรี
เอ้ยผมขอแก้คุณนิดนึง
เออ
ผมไปค้นมาแล้วเอาจริงๆ The Matrix Reloaded กับ The Matrix Revolution เนี่ยฉายปีเดียวกันนะ
เอาฉายปีเดียวกันนะ
แต่เป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกันน่าจะเรื่องหนึ่งฉายซัมเมอร์ก็คือภาคสองส่วนอีกเรื่องหนึ่งไปฉายช่วงปลายปี
ปลายปีอ๋อใช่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 เขาถึงเขียนว่า
Revolution
The Year of the Matrix
อ่านั่นแหละนะฮะอันอันนี้คือแก้คือแก้ให้มันถูกต้องสองพันสาม
อ่าปีอะไรปีอะไรปีปีสองพันอะไร
สองพันสาม
สองพันสามใช่ไหมอ่าใช่ใช่มันเป็นปีของ
ครับผม โอเคครับผม
The Matrix เลย แล้วเขาโปรโมทกันแบบกระหน่ำมาก
ใช่
แล้วตอนที่ Reloaded จะเข้าฉายนะโอ้โหผมจำได้ว่าผมเป็นบ้าผมชอบมากแล้วผมก็แบบตื่นเต้นอ่ะแล้วก็เข้าไปดู
อืม อืม เออ อือฮึ
พอเข้าไปดูพอดูจบปุ๊บนะ
เป็นไง
ภาค Reloaded นะ
เออ
งง
แม่อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ผมแบบผมจำได้ว่าดูครั้งแรกผมช็อกแบบ
มัน stun เลยใช่ไหมแบบบอกไม่ถูกว่าเอ๊ะกูจะรู้สึกยังไง
เออ ใช่แล้วตอนนั้นไม่เข้าใจคือเราเด็กมากแล้วอายุเท่าไหร่วะ
เออ มันก็มัธยมมัธยมแล้วล่ะ
ยี่สิบกว่าปี สิบแปดปีที่แล้ว
ช่วงมหนึ่งมสองแถวๆนั้นละมั้ง
ไม่สิบแปดปีที่แล้ว
แถวๆนั้นละมสามก็ได้อะ
อ่ามปมมสามอ่ะ
แถวๆนั้นอะ
ผมจำได้ผมงงมากผมไม่เข้าใจเลยพอตอนแรกๆเนี่ยพอเข้าใจว่าโอเคนีโอเก่งมากนะฮะโอ้โหแบบบินได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ
แล้วก็ไปเจอสมิธสมิธแม่งเสือกแยกร่างได้เว้ยผมว่างงไก่ตาแตกเลยอะไรวะแล้วแล้วมึงเกี่ยวข้องกันยังไงวะ
อืม อืม
เออแบบอยู่ดีก็สู้อะแล้วตีเป็นปิงปองเลยปั๊บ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 เฮียเสร็จแล้วพอหลังจากสมิธแยกร่างใช่ปะ
อืม
เอ่อออราเคิลก็บอกว่าให้ไปหาเมโลเวนเจียน
อ่าฮะ
พอหาเมโลเวนเจียนแม่งก็พูดเฮียไม่รู้ It's cause anxiety oh illusion
อืม
wrong คือเอาง่ายๆว่าเมโลเวนเจียนมันพูดภาษาฝรั่งเศสอังกฤษอะ
อ่า
พอเมโลเวนเจียนเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อืม
ก็นำไปปราสาทไปเอา Keymaker เอา Keymaker กลับมาไป
อืม อืม
action ต่ออะไรที่มันเป็น
อืม
action อ่ะผมไม่ติดแต่ ซี จี ลอยอันนี้คือผมก็งงๆนะสมัยนั้นก็ได้แค่นั้นแหละ
อ่าฮะ ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอวินาทีที่แม่งเข้าห้อง The Source อ่ะ
อืม
เจอมิสเตอร์ เค เอฟ ซี อ่ะ นั่นแหละคือช็อกสุดเลยนั่นหลังจากนั้นนะไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> เออเออ
เออซึ่งแบบต้องมารู้ตอนโตอ่ะคือมาดูอีกทีตอนโตรู้สึกว่าโอ้โหบทแม่งคมกริบเลย
เออไอตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวผมย้อนไปทางผมนะปีสองพันสามอ่า Reloaded นะนะ
เอาลงปุ๊บ
จำได้เดียวคือฉากแอคชั่น <laughs> สนุกมากเลยก็ได้เอาจริงสำหรับผมอะฉากแอคชั่นมันสนุกมาก
แล้วเนื้อหา
แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องตัวบทเนี่ยก็ไม่ get
งง
งงไอ้ที่เขาพูดคุยกับ engineer เนี่ยก็อะไรวะ
ไม่ The Architect
architect ใช่ไหมเอาโทษทีโทษทีจำผิดจำผิดก็
อ่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยใน Reloaded เนี่ยถ้าให้ผมสรุปมันก็คือว่า
ครับผม อืม
Neo เนี่ยทำการเขาเรียกว่าใช้พลังของตัวเองอย่างเพลิดเพลินนะ
อืม
จนกระทั่งถึงจุดที่ได้พบกับสมิธ
อืม
ซึ่งสมิธเนี่ยถูก Neo ฆ่าหรือว่าระเบิดทิ้งตอนที่อยู่ในภาคแรกนะครับ
อืม มันก็ชวนเข้าใจว่าคงจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่แต่พอสมิธกลับมาเนี่ยสิ่งที่ทำให้สมิธกลับมาคือสมิธเนี่ยกลายเป็นโปรแกรมที่ไม่มีประโยชน์ดังนั้นทุกอันที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยคือหรือไม่มีไม่มีเป้าหมายเนี่ยสมิธจะถูกส่งไปที่
อืม อืม
The Source ก็คือส่งไปทำลาย
อืม
นะครับอารมณ์ไม่ง่ายถูกโยนไปใส่ถังขยะ
อ่า
แต่สมิธเนี่ยมันดันคิดเองว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ไปกูยังมีเป้าหมายอยู่
กูต่อต้าน
สมิธก็เลยเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสกลายเป็นไวรัสซะเองแล้วก็มาตามหาเป้าหมายนั่นก็คือตามหาว่าทั้งหมดทั้งมวลของมันเนี่ยคือการที่มันน่ะต้องจัดการกับนีโอมันไม่รู้จะจัดการยังไงมันไม่รู้จะต้องทำไงแต่เป้าหมายหลักๆของมันคือการทำให้นีโอเป็นมันแฮกนีโอเข้าไป
อืม อืม เออ อ่าแฮกดีโอ
คือมันเล่าในเชิงของการที่ว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่ของตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยทุกตัวละครเนี่ยมันมีเป้าหมายทั้งนั้นอย่างตัวมอร์เฟียสเองก็มีเป้าหมายในการที่จะอ่ายุติสงคราม
อืม อือฮึ
แล้วก็มอร์เฟียสก็มีความศรัทธาในตัวของ Oracle มากๆ
Oracle
ในขณะเดียวกัน Oracle ก็ต้องการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งผมอะตังหงิดตังหงิดตั้งแต่ตอนดูภาคแรกแล้วว่าทำไมโปรแกรมมันถึงพยายามที่จะทำนายอะไรบางอย่างในโปรแกรมกันเอง
อืม อ๋อฮะ
งงไหม
ครับ
ส่วนตัวผมมองว่า Oracle ไม่ใช่คนอ่ะมันเป็นโปรแกรมอ่ะแล้วมันโปรแกรมที่มันแฮ็กโปรแกรมกันเองมันแปลกไง
อือฮึ
หรือว่าตัว Neo เองที่ต้องการหาความหมายว่า The One เนี่ยจริงๆแล้วมีภารกิจอะไรนอกเหนือจากการที่ว่าแค่บินได้กับการที่ว่าช่วยคนนู้นคนนี้ได้ในใน The Matrix อะไรอย่างเงี้ยอะไรคือเป้าหมายสูงสุด
ครับ
แล้วก็ต้องเลือกระหว่างไอเดียส่วนตัวกับเรื่องของการรับผิดชอบชีวิต อย่างเช่นตอนที่ Neo เดินไปที่ไซออนแล้วมีแต่คนรอลุมอะไรเงี้ยเป็นศาสดาเป็นเทพเจ้าเป็นคนที่แบบว่าเก่งที่สุดใน
ครับ
Matrix เนี้ย
ครับ
คนก็มาแบบมามาฝากฝังลูกฉันอยู่ตรงนั้นอันนี้ดูแลเขาหน่อย
อือฮึ อือฮึ
นีโอกลายเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของ God
อืม
เบาๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพอเข้าไปหา The Architecture เนี่ย The Architect ก็บอกว่าถ้ากูเป็นพ่อ The Matrix เธอต้องเป็นแม่ The ของมันเป็น The Matrix ยังไม่ต้องสงสัย ซึ่งตอนนั้นที่ฟังในหนังเนี่ยเราก็งงเธอนี่ใครวะ จนกระทั่ง Neo บอกว่า The Oracle คือคนที่เป็นแม่ของ The Matrix ในขณะที่
อืม
Architect ก็เป็นพ่อ The Matrix Architect เคยสร้าง The Matrix เวอร์ชันแรกๆอ่ะ
อืม
perfect ไร้ที่ติไม่มีปัญหาไม่มีเหี้ยเลย
อืม
แต่สุดท้ายระบบมัน
อืม
fail ของมันเอง เพราะมนุษย์รู้ว่ามนุษย์ไม่มีความสมบูรณ์แบบ
อืม
แล้ว Architect ก็พยายามปรับระบบของ The Matrix ไปเรื่อยๆ โดยอิงจากประวัติศาสตร์ของมนุษย์เอง
อืม่
อาแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่มนุษย์เนี่ยยึดถือมากที่สุดและเป็นปัญหาสำหรับการสร้างระบบมากที่สุดคือ hope ดังนั้นน่ะ
อืม
Architect ก็เลยต้องสร้างตัวละครบางอย่างหรือคนบางคนโดยสุ่มมาหนึ่งคนต่อหนึ่งเวอร์ชัน
อืม
นั่นก็คือ Neo หรือผู้ผู้ปลดปล่อยหรือ
อืม
The One เพื่อให้เป็น bug ของระบบ
อืม
แล้วคนที่จูง bug ของระบบคือ Oracle คือโปรแกรมที่เป็นตัวจูง bug
อืม
พอจูง bug ของระบบได้เสร็จแล้วสุดท้าย final อ่ะของหน้าที่ของ The One คือการเข้ามาที่ซอสเพื่อรับโค้ดไปเลือกคนในไซออน ยี่สิบสาม คน ผู้ชาย สิบหก ผู้หญิง เจ็ด มั้ง เพื่อที่จะเอาออกมาจากไซออนแล้วตั้งสังคมใหม่ สร้างไซออนใหม่และที่เหลือโดนทำลายหมด
อืมอืม
คุณต้องเลือกว่าคุณจะต้องกลับไปที่ไซออนเพื่อที่จะเอาโค้ดไปใส่เพื่อที่จะหยุดการทำลายล้างของหุ่นยนต์แล้วก็ไม่สูญพันธุ์
อืม อืม อืม
แต่ในขณะเดียวกัน ห้า คนก่อนอันเนี้ยทางเรื่องมีแค่นี้ซึ่งมันเลือกได้แค่นี้
อืมอืม
แต่ขณะที่พระเอกอ่ะมีเรื่องนึงเพิ่มขึ้นมา
อืม
คือความรักทรินิตี้กำลังจะตาย
อืม
แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยนางได้
อืม
แต่พระเอกก็ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะกลับไปที่โลกปกติเพื่อที่จะไปช่วยทรินิตี้
อืม
นั่นคือ choice ของพระเอก พระเอกไม่เลือกที่จะเอาโค้ดไปหยุดกองทัพหุ่นยนต์
อืมอืม
คำถามคือคนก็จะคิดว่าพระเอกเลือกแบบนั้นเพราะว่าหลงมัวเมาในความรัก เหมือนกับที่ Architect บอก Architect บอกว่าความรักแม่งคืออะไรที่แบบทำให้สมองมึงอะฟั่นเฟือน แล้วตัดสินใจผิดพลาด
อืม
พระเอกก็เลยหันมาบอกว่ากูหวังว่ากูไม่เจอมึงอีกเคลียร์ป่ะ
มันก็ชัดเจนนะไงว่า ก็กูรักคนคนนี้ไปแล้วไง
มันไม่ใช่แค่ความรักเว้ยมึงมันเป็นการที่ว่าถ้าสมมติพระเอกเลือกตามที่อี
เออ
architect บอกอ่ะ
อืม
มันคือการเดินทางตามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหมดเลยแล้วมันรู้สึกว่าการเดินตามหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้ามันคือได้ทางเลือกเดิมๆอ่ะสุดท้ายมันวนกลับมาเหมือนเดิมอ่ะเข้าใจป่ะ
อืมอ๋อ
ไซออนโดนทำลายไปแล้วหกครั้งไอ้ห้าครั้ง
อืมห้าครั้ง
นี่ครั้งที่หกละ reprogram อ่ะเอาง่ายๆพระเอกก็เลยต้องตัดสินใจเลือกในทางเดินที่ไม่ตรงกับไอ้ห้าคนที่เหลือ
อืม
แล้วหวังว่าทางเลือกของตัวเองอ่ะมันจะ work
ก็หวังใจว่ามันจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างไป
ใช่แค่หวังแค่ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรแต่รู้แค่ว่าตัวเองเลือกไม่เหมือนละแล้วพอเลือกไม่เหมือนเสร็จปุ๊บช่วย
เออ
Trinity ได้เสร็จปุ๊บพอกลับไปที่ยาน
อ่าฮะ
ก็กลายว่าพลังของตัวเองอ่ะมันเสือกถ่ายออกไปนอกแมทริกซ์นั่นคืองงสุดแล้วก็ไปเริ่ม
โดน อ่าฮะ
Revolution
อืมฮึ
ซึ่งพอถึง Revolution น่ะก็บอกเลยว่ารายได้มัน drop ลงเพราะคนงงกับภาคสอง
ใช่ แล้วประเด็นคือฉายปีเดียวกันซะด้วยคนมันยัง stun ภาคสองไม่จบเลยอยู่ดีๆภาคสามก็มาแล้ว
สิ้นปีกูต้องดูภาคสามแต่คือคนมันเหมือนกับมันเป็นภารกิจอะเหมือนแบบว่าไอ้เหี้ยกูงงมากเดี๋ยวภาคภาคนี้มึงมึงต้องเคลียร์อะไรให้กูละ
เออ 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 ปรากฏว่า
กลายเป็นภาพยนตร์ที่ mix review มากคือถูกแบ่งเป็นสองคือ
เออ
Reloaded เนี่ยมันยังมีผสมกันนะแต่พอภาคสามเนี่ยแม่งแตกเลย
อ่า อ่าฮะ คืออย่างนี้ต้องบอกงี้ Reloaded เนี่ยจะได้รับคำชมในเชิงของฉากแอคชั่นซีนแอคชั่น
อ่า
ซะมากกว่านะฮะส่วนพอมาภาคสามเนี่ยคราวเนี้ยคำชมเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงแล้วเพราะเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องภาคสามเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่โอ้โหเรียกว่าย่อยยากได้อยู่นะ
อ่า ไม่ได้อยู่ในแมทริกซ์ด้วย
อ่าฮะ
ไม่ค่อยได้อยู่ในแมทริกซ์ส่วนใหญ่อยู่ข้างนอก
อืมอืม
แล้วมอร์เฟียสก็กลายเป็นแบบว่าคนหลงทางอะ
อืม
คนที่แบบมั่นใจมาตลอดสองภาคแล้วพอมาภาคสามเพิ่งรู้ว่า
อืม
Oracle มันเป็นโปรแกรมอะคือโดนตบอะหลงทาง
อืม อืม
ภาคสามเริ่มต้นที่พอนีโออะปล่อยพลัง
อืม
ไปออกนอกจากแมทริกซ์ไปอะ
อืม
พลังของนีโอหรือว่าจิตของนีโออะมันถอยกลับไปที่แหล่งกลับไปที่รถไฟที่จะไปทิ้งขยะทิ้งโปรแกรม
อืม อืมครับ
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ตอนโตแหละ
อืม
ถอยไปทิ้งทิ้งโปรแกรมเสร็จปุ๊บก็จะเจอโปรแกรมที่จะถูกทิ้งอะไรประมาณนี้แล้วก็เจอกับเมโลวินเจียน
อืม
ดังนั้นเนี่ยพระเอกติดอยู่ตรงนั้นน่ะโดยที่ไปไหนไม่ได้ต้องให้เมโลวินเจียนน่ะซึ่งเป็นคนคุมไปรถไฟคุมโปรแกรมเนี่ยพาลงไปเพื่อไปรับ
อืม อืม
คือแบบเฮ้ยคิดได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเอกก็เลยเหมือนกับเสียบปลั๊กแต่ไม่เสียบปลั๊กงงไหม
อืม อืม อ่ะเนี่ยแค่พูดอย่างนี้มันมันก็ยากอยู่นะ
ใช่พระเอกอ่ะพระเอกอ่ะพอพระเอกปล่อยพลังใส่เซนตินอลตอนที่มันหนีมาตอนจบอ่ะมันอ่ะร่างมันอ่ะพลังงานมันอ่ะมันดันเข้าไปเสียบปลั๊กพอดีแล้วเสียบวิ่งกลับไป
เข้าใจยากอยู่นะ เออเออ อืม อืมอืม
โดยที่ไม่ต้องต่อปลั๊ก
อืม
เหมือน wireless อ่ะแล้วอยู่ดีๆมันก็เลยเวลามันต่อกลับมาก็ต้องเสียบกลับเสียบกลับไปใหม่แล้วก็ไปรับมันที่แหล่งแล้วก็เสียบออกมา
อ่าฮะ อืม
แล้วมันก็เลยรู้ว่ามันต้องไปไหนคือมันก็เลยต้องไปที่ Machine City เมืองเมืองหุ่นยนต์เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างซึ่งตัวมันเองอ่ะตอนนั้นก็ยังไม่รู้เลยแต่เหมือนจะไปต่อรองกันสักอย่างมั้งแล้วสุดท้ายก็ได้ต่อรองว่าเออสมิธมันแพร่กระจายถ้าไม่มีสมิธนี่คือภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะฮะ
อ่าฮะ ครับ อืม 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 อ
เอื
ม
อตอนจบของ Revolution นี่คือแบบดราก้อนบอลนะคุณ
อืม
เออ
นะ
ในความทรงจำผมนี่คือผมจำได้ว่าโงกุลต่อสู้กับฟรีเซอร์อื
อะไรทำนองนั้นอะฉากแบบอภินิหารเหลือเกินอะ
ม เออ
บินขึ้นบนฟ้า
แต่นั่น นั่นเป็นหนังเรื่องแรกๆเลยนะที่สู้กันแบบดราก้อนบอลนะ
สู้กัน เออ
ซูเปอร์แมนยังไม่มีเลย
อ่าถ้าเกิดตอนหมายถึง Man of Steel มันยังไม่มาตอนนั้นอ่า
ยังไม่มาตอนนั้นนี่แบบแมทริกนี่คือแบบ โอ้โห
คือคือคนอินอนิเมะอย่างเราเราดราก้อนบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะรู้สึกแบบโอ้โหว้าว
โอ้โหนี่นี่มันคาคาล็อกแล้วโอ้โห
เอออะไรอย่างนั้นนะฮะแต่แต่ฝรั่งก็คงจะ
เบจิต้าแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยแต่ฝรั่งคนที่อินดราก้อนบอลก็เยอะ
อ่ะมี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 บ้างมีบ้างแต่อาจจะไม่ได้อ่าอาจจะยังไม่กลุ่มใหญ่มากแค่นั้นเอง
ใช่ไหม ใช่แล้วก็
นะฮะ
final สุดท้ายก็คือว่าสมิธเนี่ยก็
อืมฮึ
พ่ายแพ้นะฮะ
อืม
แล้วก็นีโอก็เสียชีวิตนะฮะ
อืม
แต่ไม่น่าเชื่อ Matrix สี่ นีโอขับมอเตอร์ไซค์กับทรินิตี้ไอ้สัส
เอียงวะ
มันไม่ได้ยังไง
เอียงวะ
มันเป็นไปไม่ได้สิ
เอาเหอะเดี๋ยวรอดูครับว่าทางอ่าตอนนี้ไม่ใช่พี่น้องวาโชสกี้นะฮะเหลือเหลือแค่เขาคนเดียวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นผู้กำกับก็คือรานาวาโชสกี้นะฮะอืม
เออ เฮ้ย แต่จริงๆ The Matrix อะที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
เรื่องราวมันถูกขยายออกไปเป็นการ์ตูน
อือฮึ
ไปเป็นเกมนะฮะซึ่งคุณก็เล่น
อือฮึ ใช่
อืมใช่ผมจำได้
ถูกต้อง มีมียุคหนึ่งยุคประมาณสองพันต้นๆเนี่ยแหละที่มันมีเกมแม็กที่ออกมาแล้วก็ก็บ้าเล่นอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ
ที่ผมชอบมากๆเลยอ่ะคือ Animatrix ผมรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นการ์ตูนที่อยากให้ทำเป็นหนังมากๆอ่ะมันจะมีตอนหนึ่งชื่อว่า
ครับ
Second Renaissance อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นยนต์ถูกมนุษย์กดขี่จนหุ่นยนต์ลุกขึ้นมาฆ่ามนุษย์แล้วหุ่นยนต์เนี่ยถูกตัดสินให้ทำลายถูกทำลายทิ้ง
อืม อืม ครับ
แล้วหุ่นยนต์ในรุ่นเดียวกันกับตัวนั้นน่ะก็ถูกทำลายทิ้ง
ครับ
หุ่นยนต์ก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ที่ตะวันออกกลางแล้วก็สร้างเมืองใหม่ชื่อศูนย์หนึ่งแล้วพอสร้างเมืองใหม่เนี่ยหุ่นยนต์ก็พยายามที่จะค้าขายกับมนุษย์โดยการทำยานยนต์ออกมาขายนั่นก็คือยานยนต์รถของ
อืม
Zero One แล้วก็กลายว่าหุ่นยนต์ก็มีเขาเรียกศักยภาพในการแข่งขันนะมองภาพออกไหม
อืม ครับ
แต่มนุษย์ก็ไม่ happy เพราะมนุษย์มองว่าอะไรวะมึงจะมาแข่งอะไรกับกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออมนุษย์ก็เลยตัดสินใจที่จะถล่มบุก Zero One แต่การว่าพอโจมตีปุ๊บหุ่นยนต์พร้อมไงที่จะต่อสู้ก็เลยต่อสู้สวนกลับพอสวนกลับเสร็จปุ๊บมนุษย์ก็ถูกแบบล้างเผ่าพันธุ์จนมนุษย์ถูกเซ็นสัญญาแล้วก็กลายเป็นอย่างที่คุณเห็นกันนะ
อืม
The Matrix ประมาณนี้ใครที่มีเวลานะลองไปดู
ครับ
The End Matrix เนี่ยสนุก
ให้ไล่ดูนะฮะไล่ยังไงดีอ่ะเอางี้เป็นการแนะนำไม่ต้องแนะนำเป็นเชิงทำลายและแนะนำว่าควรจะดูจากไหนไปไหน
ไทม์ไลน์ใช่ไหม อะไรก่อน ผมว่าจริงๆแล้วผมว่าส่วนตัวนะ
อือฮึ
ผมมองว่าไปดู Matrix ภาคหนึ่งก่อนแล้วก็ดู Animatrix
อืม อ่า
แล้วค่อยไปดูสอง สาม
โอเค
Animatrix มันจะพอดูภาคหนึ่งเสร็จปุ๊บเราจะเราจะเหมือนกับอยู่ในมุมของ Neo เราจะอยู่ในมุมของคนไม่รู้เรื่องถ้าสมมติว่าเราคนไม่เคยดู
อืม อืม
Matrix มาก่อนเลยดูมุมของ
อืม
Neo ก่อนดูในมุมของคนที่เพิ่งตื่นออกจาก
อืม
Matrix แล้วพอเราไปดู Animatrix อ่ะเราจะเหมือนกับลงลึก
get concept
ใช่ว่า Matrix อ่ะ
อืม
background มันเป็นยังไงอย่างเช่นแบบมันมีตอนหนึ่งที่เกี่ยวกับคนญี่ปุ่นโบราณ
อืม อืม
สู้กันกระโดดขึ้นหลังคาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อารมณ์เหมือนหนังวิทยายุทธ์อะซึ่งใน Matrix ก็อธิบายว่าที่มันกระโดดสู้กันตีลังกากันได้เพราะมันอะเป็นเหมือนกับคนที่ตื่นแล้วแต่อยู่ในยุคโบราณอ่า อารมณ์ประมาณนี้แบบวิทยายุทธกำลังภายในอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมรู้สึกว่ามัน explore ด้านเนี้ยค่อนข้างดีในมุมมองที่สมมุติเราเป็นผู้ตื่นจาก The Matrix ในภาคแรก
อืม อืม
แล้วพอเรามาดูอันเนี้ยเราจะได้รู้ background Matrix ทั้งหมดว่ามันเกิดขึ้นยังไง Zero One เป็นยังไง Renaissance เป็นยังไง
ครับ
อะไรประมาณนี้ พอเรากระโดดเป็น Reloaded เป็น Revolution เราก็จะมองเขาเรียกว่าหลายมิติมากขึ้น
ครับ ครับ
อ่าสนุกไหม
อืม
กลับไปดูกันเถอะอยาก
เอาดิ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เราจะมาแชร์มุมมองของ The Matrix ในมุมของ Nerddo ของเรานะครับ ให้ทางคนทุกคนนะครับที่ฟัง
ครับ
NerdPod นี้อยู่นะครับ ก็คงจะ get idea get concept ของ The Matrix นะครับ แล้วก็ลองไปดูกันไล่อย่างที่คุณอ้ำบอกนะครับ ก็ถือว่าคุณยังมีเวลาในการทำการบ้านอีกประมาณ หนึ่ง ปีประมาณโดยประมาณแล้วกัน หนึ่ง ปีโดยประมาณนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าเกิดดูแล้วชอบ ดูแล้วรู้สึกอยากจะไปต่อก็รอดูภาคสี่ได้ในปีหน้า สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบ NerdPod แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรนั้นก็รอฟังรอชมกันได้นะครับ
ครับผม
ชอบกดใช่
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ ไม่ใช่
เอาไปกันใหญ่ละ
ไม่ใช่ เอาว่าถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ทาง NerddoTube ของเราได้นะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Stay here. I'll be back.